อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนเรื่องเส้นขนานนะครับ ถ้าใครที่มีใบงานก็เปิดใบงานตามครูนะครับ อยู่ที่หน้า สิบเอ็ด จะเป็นแบบฝึกหัดที่ สาม แล้วนะครับ วิดีโอก่อนหน้าเราก็จะได้เรียนคุณสมบัติต่างๆ นานา วันนี้ก็จะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็นำเรื่องเก่าๆมาใช้ด้วยนะครับ จะเกี่ยวข้องกับมุมภายนอกและมุมภายใน แล้วก็เกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมนะครับ มาดูข้อความแรกเขียนไว้ว่ามุมภายในข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะ อันนี้ก็รู้อยู่แล้วใช่ไหม แต่อาจจะยังไม่ได้ใช้ เดี๋ยวจะได้มาใช้ในครั้งนี้นะครับ เคยอธิบายไปหมดแล้ว ต่อไปรูปสามเหลี่ยมมีผลรวมมุมภายในเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศา อ่ะ อันนี้ก็รู้ ถ้าถามสี่เหลี่ยมก็รู้ ห้าเหลี่ยมก็รู้ใช่ไหมครับ มันมีสูตรอยู่เนาะนะครับ มาดูแบบฝึกหัดที่สามเลยดีกว่า คำสั่งสั้นๆง่ายๆ จงหาค่าตัวแปรแต่ละข้อ ข้อที่หนึ่ง มีตัวแปรสองตัวคือ x กับ y ก็แสดงว่าต้องตอบสองคำถามใช่ไหมครับ เห็นสัญลักษณ์นี่เส้นขนาน อ่ะ มีเส้นขนาน แล้วก็มีเส้นนี้เป็นเส้นตัด แสดงว่ามันก็จะเกิดมุมแย้ง มุมตรงข้าม มุมภายในข้างเดียวกันของเส้นตัด มุมคู่ที่สมในกัน มุมประชิดบนเส้นตรง โอ้ มากมายนะครับ ถ้าเราจำมุมคู่ที่สมในได้เนี่ย เราจะมอง x เห็นทันทีเลย ครูเคยบอกว่ามันเป็นเหมือนกับจิ๊กซอว์ใช่ไหม เอานิ้วของเราเนี่ย เนี่ยนี่คือนิ้วนะ ดัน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 หนึ่งร้อยแปดองศาเนี่ย มาวางปับ ตรงนี้มันจะพอดีกัน อันนี้คือมุมคู่ที่สมใน เพราะฉะนั้นได้แล้วคำตอบที่หนึ่ง x x เท่ากับหนึ่งร้อยแปด ตอนนี้เราเรียนอยู่สดๆร้อนๆเราก็ทำได้แหละ แต่เราเขียนเหตุผลไว้หน่อย เผื่อเวลาผ่านไปเรากลับมาอ่านนะ จะได้เข้าใจว่าทำไม เหตุผลสั้นๆ สมในครับ ต่อไป y เอ๊ะ นี่ นี่เส้นตรงนี่ นี่เส้นตรง หนึ่งร้อยแปด กับ y นี่มุมประชิด มุมบนเส้นตรงเนี่ยมันหนึ่งร้อยแปดสิบองศาใช่ไหม เอาไปแล้วหนึ่งร้อยแปด อ่ะ ถ้างั้นหา y y เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ ลบหนึ่งร้อยแปด เหตุผลทำไมถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ลบหนึ่งร้อยแปด เหตุผลสั้นๆ เส้นตรงครับ บอกกับตัวเองไปแค่นี้ อ่ะ คิดเลขมา หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วยหนึ่งร้อยแปด คำตอบคือ เจ็ดสิบสอง ได้ละ สองค่า x y เนาะ ต่อไป ข้อสอง หา x กับ y อีกแล้ว เพราะมันมีตัวแปรสองตัวนะครับ ก็วิธีการทำเนี่ย เออ พูดถึงข้อหนึ่งนิดนึง อาจจะไม่ได้ทำแบบครูก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องไปทางเดียวกัน ไปคนละทางแต่ไปถูก คำตอบก็ถูกเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นครูบอกว่าหนึ่งร้อยแปดอยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้แย้งกับหนึ่งร้อยแปด แล้วตอนนี้เป็นมุมตรงข้ามก็ได้ x เห็นไหม ได้เหมือนกัน เนาะ ได้วิธีการที่หลากหลาย ต่อไปข้อสอง โอ้ ข้อสองนี่มองเห็นอย่างไวเลย y เก้าสิบหก สมในครับ เปลี่ยนสี เก้าสิบหก เหตุผลเพราะมันเป็นมุมคู่ที่สมในกัน อืม มันเป็นฝาแฝดกัน ต่อไป อ๋อ นี่ครูขมวดปมตรงนี้ ถ้าเรามองเห็นเส้นขนาน นี่เส้นขนาน นี่เส้นตัด เส้นตัดแบ่งเส้นขนานออกเป็นฝั่งขวากับฝั่งซ้าย ไอ้ x กับ เก้าสิบหก เนี่ย มันเป็นมุมที่อยู่ภายในคู่ขนาน และอยู่ข้างเดียวกันด้วย เราท่องว่ามุมภายในข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ ในเมื่อใช้ไปแล้ว เก้าสิบหก จะเหลือ x เท่าไหร่ เราก็มาตั้งให้เห็นชัดๆ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ เก้าสิบหก อ่า เขียนผิด อันนั้นมัน หนึ่งร้อยแปด ต้อง หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ เก้าสิบหก คำตอบคือ แปดสิบสี่ นะครับ อ่ะ เขียนเหตุผลด้วย สั้นๆ ภายในข้างเดียวกัน ใส่เหตุผลสั้นๆลงไปหน่อยง่ายดีนะ เส้นขนานสนุกดี เอาละ ต่อไป ข้อที่สามครับ โอ้ มีตัวแปรแค่ตัวเดียวเอง อ่ะ นิ้วของเราจะดัน หนึ่งร้อย มาไว้ตรงนี้ จริงไหม เพราะว่านี่มันขนานกัน ขนานกัน ดันตุ๊ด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  นี่สมใน หนึ่งร้อย เขียนเลยครับ หนึ่งร้อย บางทีเวลาเราอยากกลับไปอ่านแต่เราไม่อยากเขียนละเอียด เราเขียนแบบนี้ก็ได้นะ หมายเลขหนึ่งคือลำดับที่หนึ่งที่เราคิดได้ เราคิดได้ว่าตรงนี้เป็นหนึ่งร้อยแล้วเราอาจจะบอกเหตุผลด้วยก็ได้นะ สมใน อ่า อันนี้หนึ่งร้อยเหมือนกัน หมายเลขสอง ตรงข้าม นะครับ มุมตรงข้าม มุมตรงข้ามก็คือถ้ามีเส้นตัด ตัดกันเมื่อไหร่ มุมที่มันจ้องหน้ากันอยู่เนี่ยเขาเรียกว่ามุมตรงข้าม มีขนาดเท่ากัน โอเค ทีนี้ไฮไลท์ ทุกคนต้องเห็นแหละ นี่คือรูปสามเหลี่ยม มุมภายในรูปสามเหลี่ยมคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หนึ่ง สอง สาม สาม มุมนี้รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะ เพราะฉะนั้น x เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ ใช้ไปแล้วหนึ่งร้อยไม่พอใช้อีกสี่สิบห้า จะเหลือให้ x เท่าไหร่ใช่ไหมครับ คำตอบคือสามสิบห้า โอเค ไปกันต่อ ข้อสี่ ข้อสี่คงไม่พาทำจนจนจบเนาะจะใบ้ให้แล้วกัน เห็นเส้นคู่ขนานละ เห็นเส้นคู่ขนานละ เห็นแปดสิบละ วิธีถ้าครูเป็นครูครูมองนะ ครูเอาตรงเนี้ยแปดสิบ สมในครับ สเต็ปที่หนึ่ง แปดสิบ เพราะสมใน สเต็ปที่สอง หนึ่งร้อย เพราะเส้นตรง มองออกไหม เนี่ย เส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงที่มันเป็นแนวตรงเนี่ย มุมมันต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่า ทำไมถึงเหลือหนึ่งร้อยล่ะ ก็ใช้ไปแล้วแปดสิบ ที่เหลือทำเองนะ ที่เหลือทำเอง นี่รูปสามเหลี่ยมก็เห็นอยู่ชัดๆ ส่วนมุม y นั้นก็ง่ายแสนง่าย มุม y ก็จ้องหน้ากับไอ้หนึ่งร้อยอยู่เนี่ยนะครับ ตอบสองคำตอบ โอเค ไปกันต่อ ข้อที่ห้า อ่ะ ข้อที่ห้า เห็นเส้นคู่ขนานละ ขนานกันคู่เดียวเอง แต่มีเส้นอื่นมาเต็มไปหมดเลย และเห็นตัวแปรละ ตัวแปรคือ x เนาะ ครูไม่เขียนหมายเลขหนึ่ง หมายเลขอะไรแล้วนะ ไปแกะเอาเองนะครับ ตรงนี้ห้าสิบห้า เพราะเป็นมุมตรงข้าม แล้วเราก็ดันในห้าสิบห้ามาแปะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ทีเนี้ย x จะมีค่าเท่ากับ ห้าสิบห้า บวก หกสิบ คำตอบคือ หนึ่งร้อยสิบห้า งงเลย มันมาจากไหนวะ ทำไมตอบได้ อ่ะ เขียนเพิ่มนิดหน่อยครับ เขียนเพิ่มนิดนึง สิ่งนี้ขอตั้งชื่อว่าสามเหลี่ยมต่อด้าน อ้าว ไม่ตรง สามเหลี่ยมต่อด้าน ก็คือลากด้านให้มันทะลุสามเหลี่ยมออกไป อ่ะ ด้านนี้ต่อไป อ่ะ ในรูปสามเหลี่ยมก็จะมีมุมของมัน มุมนี้ขนาด A องศา B องศา C องศา แล้วพอเราต่อด้าน ครูต่อด้วยเส้นสีน้ำเงินเนี่ย ครูต่อด้านออกไปอ่ะ มันจะมีมุมที่เกิดขึ้นมาใหม่ อ่ะ อันนี้ครูตั้งชื่อง่ายๆว่าเกิดใหม่ครับ มุมที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย มันจะเท่ากับผลบวกมุมภายใน มุมภายในมีใครบ้างล่ะ มี A มี B มี C ผลบวกมุมภายใน แต่ไม่ใช่ทุกตัว บวกแค่สองตัว เท่ากับมุมนี้เท่ากับ A บวก B ครับ อ่า อาจจะพูดว่าผลบวกมุมภายในที่ไม่ประชิด ตอนนี้มุมที่มันเกิดใหม่เนี่ย มันประชิดกับมุม C อยู่เนาะ เอานิ้วปิด C ไว้ อ่า ก็เหลือ A บวก B ทีนี้ลองดูอีก เดี๋ยวค่อยดูเหตุผลว่าทำไมเนาะ มุมนี้ก็เกิดใหม่เหมือนกันนี่ มุมนี้ติดมุม B เนาะ เอามือปิด B เอาไว้ ก็เหลือ A บวก C มุมนี้ก็เกิดใหม่ครับ เอามือปิดมุม A เอาไว้ก็เป็น B บวก C อ่า แบบนี้เรียกว่าสามเหลี่ยมต่อด้าน มุมที่เกิดใหม่จะเท่ากับผลบวกมุมภายในที่ไม่ประชิด อ่า เหตุผลก็ดูจากข้อนี้ก็ได้ เนี่ย ปกติเราต้องหาตรงนี้ก่อนใช่ไหม หาจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบไอ้สองตัวนี้ แล้วเรามาหา x ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบไอ้นี่อีกทีหนึ่ง มันสองชั้นมันซ้ำซ้อน ถามว่าทำได้ไหม ทำได้นะครับ ไม่ต้องไปเครียดนะ ใครจำสูตรนี้ไม่ได้ก็ทำแบบปกติ ค่อยๆทำไป หามุมนี้ก่อน แล้วก็ใช้เส้นตรงหามุมนี้ได้ แต่อาจจะช้าหน่อย แล้วก็เสี่ยงที่จะเกิดการคิดเลขที่มันผิดพลาดเนาะ มันมี หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ครั้งอะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้งที่หนึ่งกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้งที่สอง มันก็ฆ่ากันไปเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้นี้ได้เลย เนี่ย อย่างเช่นครูอยากได้มุม x ใช่ไหม มันประชิดมุมนี้ อ่ะ โอ้ พอดีเลย เราไม่รู้มุมนี้เนาะ แต่โชคดีเราไม่ใช้ใช่ไหมครับ เราก็ใช้แค่ ห้าสิบห้า กับ หกสิบ เอามาบวกกัน เดี๋ยวลองดูข้อต่อไปจะได้ใช้ไหม อ่ะ แปดสิบแปด ข้อนี้มองไม่เห็นเส้นขนานนะ เติมให้หน่อย โจทย์อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ด้วยเซนส์เนาะ ด้วยเซนส์ก็ต้องเป็นเส้นนี้แหละ แต่ว่าจริงๆแล้วโจทย์ต้องสมบูรณ์ครับ เราไม่ต้องใช้เซนส์กับเรื่องแบบนี้ อ่ะ แปดสิบแปด ครูดัน แปดสิบแปด ดันมาไว้ตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย สมในอ่ะ แต่ว่าไม่เห็นช่วยเนี่ย ครูดันมานี่เลย แปดสิบแปด โอเค นักเรียน ทุกๆคน นี่คือรูปสามเหลี่ยม อยู่แล้วอยู่ดีๆไอ้เส้นนี้ทะลุออกจากสามเหลี่ยมเอ้ยนี่เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมต่อด้านนี่ไอ้แปดสิบแปดเนี่ย คือมุมที่ เกิดใหม่ครับ เกิดใหม่ก็ต้องเท่ากับผลรวมมุมภายในที่ไม่ประชิดเพราะฉะนั้นครูสามารถตั้งได้ว่า แปดสิบแปดเนี่ยเกิดจาก x บวกห้าสิบ อ๋อเราหา x ได้นี่นา เราหา x ได้นะครับ ก็ย้ายห้าสิบไปลบได้สามสิบแปดนะ x เท่ากับสามสิบแปด โอเคอ่ะฝาก เสนอไปพิจารณา สามเหลี่ยมต่อด้านนะตั้งชื่อไว้หน่อยต่อไปเวลาทำโจทย์แล้วครูพูดสามเหลี่ยมต่อด้านทุกคนจะเข้าใจตรงกันว่าครูหมายถึงแบบนี้นะ <laughs> ใช้หัวปากกาเล็กเหลือเกินอ่ะสามเหลี่ยมต่อด้าน ถามว่าไม่รู้ได้ไหมได้ก็ทำ ทำปกติได้นะครับ แต่รู้แล้วก็จะพยายามใช้บ่อยๆเนาะ อ่ะต่อไป ข้อเจ็ด ข้อเจ็ดครับ ครูว่าครูจะเริ่มต้นที่มุมนี้ครับ ห้าสิบห้า แล้วครูจะได้ y ครับ เผื่อพวกเราไม่เห็น นี่คือรูปสามเหลี่ยม นี่คือด้านที่ทะลุออกไป มุม y คือมุมที่เกิดใหม่ ใช้อันนี้ก็ได้ แล้วมันติด x ใช่ไหม มันประชิด x เราไม่เอา x ไง แล้วก็เอามือปิด x ไว้ y จะมีค่าเท่ากับมุมที่เหลือครับ y เท่ากับห้าสิบหกเออเร็วดีนะใช่ไหมรู้ก็เร็วดี ห้าสิบห้า y อืมเปลืองบรรทัด y เท่ากับ หนึ่ง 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 โอเค ถ้ารู้ y อ้อ y กับ x มันประชิดกันคู่นี้มันต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหม x ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบลบหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เท่าไหร่ล่ะ <laughs> เท่าไหร่ล่ะ หกสิบเก้านะครับหกสิบเก้า โอเคใช้สามเหลี่ยมต่อด้านอีกแล้วอืมมันมีประโยชน์ดีนะฮะ ต่อไป ข้อที่แปดครับ ข้อที่แปดครูเห็นแปดสิบครูจะดันมาเลย แปดสิบแปะตรงนี้อ๋อแปดสิบนี่มุมเกิดใหม่นะนี่ นี่รูปสามเหลี่ยมนะนี่ สามเหลี่ยมต่อด้านนะนี่ แปดสิบนี่เกิดใหม่ ก็เอาอีกแล้ว แปดสิบ เท่ากับ x บวก สี่สิบห้า ไม่ใช่บอก เอ้ย ทำไมถึงเป็น x บวก สี่สิบห้า เพราะว่ามองเห็นเลขสองตัวนี้ไม่ใช่นะ ต่อให้เราเห็นว่าตรงนี้เป็น หนึ่งร้อย อ่ะ เราก็ไม่ใช้ หนึ่งร้อย เพราะมันเป็นมุมประชิดใช่ไหม มุมประชิดเราไม่ใช้นะครับ แก้สมการได้ x เท่ากับ สามสิบห้า โอเค ไปกันต่อ เหลือกี่ข้อ อ๋อ เหลือเยอะเหมือนกันนี่นา อ่ะ อาจจะไม่ได้ทำทุกข้อนะครับ ข้อต่อไปนี้ อ่ะ กำหนดเส้น ตอนนี้อยู่ในใบงานหน้า สิบสาม นะ กำหนดเส้นขนานจงหาค่าของตัวแปรในแต่ละข้อต่อไปนี้ มองหาตัวแปรก่อนซิมันอยู่ตรงไหน นี่ x x อ๋อ ตัวแปรคือตัวแปร x แต่รูปมันแปลกๆนะ <laughs> ใช่ไหม อ่ะ ไม่เป็นไร จำไว้เลย สเต็ปในการทำ เห็นเส้นขนานให้ลองต่อแนวของเส้นขนานดูก่อน เผื่อจะช่วยอะไร ต่อแนวดูก่อน อ่ะ เอ มองไม่ออกเว้ย อ่ะ เห็น หยุดแล้วทีนี้พวกเราเขาขนานกันอยู่ดีๆ ไอ้มุมนี้มันช่างกล้ามาลอยหน้าลอยตาอยู่ตรงกลาง มันต้องโดนแบบนี้ อ่ะ เขียนหลักการลงไปหน่อยดีกว่าครับ โจทย์สไตล์นี้ หนึ่ง ต่อเส้นขนาน สอง ลากเส้นผ่ามุม ลากเส้นผ่ามุมเลย มุมไหนที่มันช่างกล้ามาลอยหน้าลอยตาอยู่ระหว่างเส้นขนานเราลากผ่ามันเลยครับ อ่ะ คุณจะเริ่มจากการต่อเส้นขนานก่อนนะ ต่อเส้นขนานเนี่ยจริงๆจะต่อหรือไม่ต่อก็ได้ แต่ว่าถ้าต่อแล้วอาจจะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นเนาะ อ่ะ ลากเส้นผ่ามุม นี่ลากแบบนี้ จะรู้ได้ยังไงว่าลากแบบไหนในแต่ละข้อ ทำไมไม่ผ่าแบบนี้ ทำไมไม่ผ่าแบบนี้ เส้นที่ลากผ่าเนี่ยจะต้องเป็นแนวเดียวกันกับเส้นขนาน ก็คือจะต้องขนานกับเขาด้วยอ่ะ มาอยู่ตรงกลางเนี่ย เพื่อให้มันมีมุมแย้งมุมอะไร ทีนี้พวกเราสังเกตดู ห้าเอ็กซ์ กับส่วนตรงเนี้ย สมในกันนะ สมในกัน แล้วก็ สามเอ็กซ์ กับตรงเนี้ยก็สมในกัน ดูออกไหม เอานิ้วดันลงมา ตุ๊ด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  เพราะฉะนั้นไอโซนสีฟ้าเนี่ยคือ ห้าเอ็กซ์ ครับ ไอโซนสีออกแดงๆเนี่ยคือ สามเอ็กซ์ ทีนี้เมื่อก่อนตรงกลางมันเป็นมุมที่มีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ถ้าแค่ ห้าเอ็กซ์ เอ่อ พูดผิด หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ถ้าแค่ ห้าเอ็กซ์ ก็ไม่เต็ม ถ้าแค่ สามเอ็กซ์ ก็ไม่เต็ม แต่ถ้าเอามารวมกันจะเต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เพราะฉะนั้นเราก็เลยตั้งได้ว่า ห้าเอ็กซ์ บวก สามเอ็กซ์ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกกันได้ แปดเอ็กซ์ แก้สมการนะครับ ได้ x เท่ากับ สิบห้า ครูเฉลยเร็วนะ ใคร ไม่อยากให้ครูเฉลยก่อนก็หยุดวิดีโอให้ทันก็แล้วกัน ข้อสอง ให้ทำเองนะ ข้อสอง คล้ายข้อหนึ่งมากเลย ฝากไปทำเอง เห็นเนาะ หนึ่ง ต่อเส้นขนาน สอง ลากเส้นผ่ามุม ต่อเส้นขนานเนี่ยไม่อยากต่อก็ได้นะ ถ้าคิดว่าลากเส้นผ่ามุมแล้วทำได้ก็แค่ผ่ามุมก็พอ ต่อไป ข้อที่สี่แล้วกัน ข้อสี่กับข้อสามคล้ายกันครับ อ่ะ ข้อสี่มีเส้นขนาน มีเส้นคู่ขนานต่างลองต่อดูเล่นๆ ไม่เสียหาย เอาไม้บรรทัดมาทาบแล้วก็ต่อ อ่ะ แล้วอยู่ดีๆมีไอ้มุมหนึ่งร้อยห้าองศามาลอยหน้าลอยตาตรงกลางได้ยังไง ยอมไม่ได้ครับ ผ่ามันซะเลย อ่า เบี้ยวไหม ผ่ามันซะเลย เอาละ ทีนี้แหละ เฮ้ย มันไม่ใช่สมในนี่ นะ มันไม่เหมือนเดิมซะแล้ว อ่ะ ตรงนี้ก่อน ตรงเนี้ย กับตรงเนี้ย มันไม่ใช่สมใน มันอยู่แบบเยื้องๆ ทะแยงทะแยง ค้านๆกันอยู่ แบบนี้เขาเรียกว่ามุมแย้งครับ มุมแย้ง มีขนาดเท่ากัน เพราะฉะนั้น ไอ้ที่ครูแต้มสีชมพูไว้เนี่ย มีขนาด x องศา ต่อไปสีเขียว นี่ ถ้าเรามองคู่นี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ นี่ นี่เส้นตัดนี่ นี่ข้างเดียวกันนี่ อยู่ด้านในด้วย มุมภายในข้างเดียวกันครับ มุมภายในข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ยากนิดหนึ่งตรงนี้ตอนแรกนะ มุมนี้จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ สี่เอ็กซ์ ทำไม เพราะสีเขียวนั้นมันต้องรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะมันคือมุมภายใน ข้างเดียวกัน ใช่ไหม แต่พอดีว่าเราไม่รู้ค่าอะไรเลย เรารู้แค่ตรงนี้เป็น สี่ เอ็กซ์ ถามว่าไอ้นี่จะเป็นเท่าไหร่ล่ะ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช้ไปแล้ว สี่ เอ็กซ์ ไง นี่ไง ก็เลยเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช้ไป สี่ เอ็กซ์ นี่เป็นเหตุเป็นผลนะ จะได้ไม่ต้องจำยาก ทีนี้ ตรงกลางเมื่อก่อนยิ่งใหญ่มากเลย ตั้ง หนึ่งร้อยห้า องศา โดนแบ่งเป็นสองก้อนนี้ ก็เอามารวมกันซะ เนาะ ก็จะได้ว่า x บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ สี่ เอ็กซ์ เท่ากับ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้า มาจากไหน มาจากโจทย์นะครับ อ่ะ พวกเดียวกันก็ทำกันได้ ได้ลบ สาม เอ็กซ์ นะ x x ลบด้วย สี่ เอ็กซ์ ได้ลบ สาม เอ็กซ์ อันนี้ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะ ย้ายตัวแปรน้อย ลบ สาม เอ็กซ์ อยู่ฝั่งนี้ไม่ดีซะแล้ว มันติดลบ ย้ายไปฝั่งนู้นซะ กลายเป็น สาม เอ็กซ์ อ่ะ ตัวแปรมานี่แล้ว หนึ่งร้อยห้า ก็จะอยู่ที่เดิม หนึ่งร้อยห้า ก็ย้ายไปซะ ย้ายเป็นลบนะครับ ได้ เจ็ดสิบห้า นะครับ อยากได้แค่ x ก็ย้าย สาม ไปหาร คำตอบข้อนี้คือ ยี่สิบห้า แก้สมการไปดูเองช้าๆนะครับ ข้อสามคล้ายข้อสี่ ผ่านอีกแล้ว อืม อ๋อ ข้อห้า ข้อหกก็คล้ายเดิม ไม่มีอะไร อ่ะ เพราะฉะนั้นมาดูข้อเจ็ดครับ ข้อเจ็ดเอาแค่คำใบ้ก็พอแล้วมั้ง นะ ข้อเจ็ดมีเส้นขนาน อ่ะ ลอง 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 ลองต่อเส้นขนานดู หลักการแค่นี้เอง ต่อเส้นขนานดู เอ๊ะ ได้อยู่นะเนี่ย ได้อยู่นะเนี่ย เราจะดัน เอ่อ หกสิบห้า มาไว้ตรงนี้ก็ได้ แล้วตรงนี้ก็มุมฉาก เก้าสิบ เราก็หา z ได้ แต่ถ้าใครบอกว่าโหยรูปมันเล็กอ่ะ ขอต่อเส้นตัดด้วยได้ไหม ได้นะครับ ได้ ตรงนี้เป็นมุมฉาก สมในไง ดันมุมฉากไป ตรงนี้ก็เป็นมุมฉาก เพราะมุมฉากคือ เก้าสิบ องศาใช่ไหม เส้นตรงเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือสองมุมฉากนั่นเอง ทีนี้เกิดอะไรขึ้น เกิดรูปสามเหลี่ยมครับ เออ มันใหญ่ดี เมื่อกี้รูปเล็กไม่อยากทำ เกิดรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม ถ้ารู้สองมุมต้องหามุมที่เหลือได้ เพราะว่าด้านในมันรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ฝากไปทำเอง นะ ฝากไปทำเอง ไม่ต้องแสดงวิธีทำอะไรมากมาย เราก็เป็น z เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบอะไร ลบอะไร แค่นี้ โอเค ข้อแปดครับ ข้อแปดอ่ะลองลองต่อเส้นขนานดูสิ อาจจะเกิดคำถามในใจ แล้วรู้ได้ไงว่าต่อเส้นขนานไปทางไหน คำตอบก็คือ จะต่อสองทางก็ได้ ไม่เสียหาย โอเคไหม ก็แค่ลองต่อดู เผื่อมันจะทำให้เรามองเห็นภาพอะไรมากขึ้น ลองต่อดู ต่อทางเดียวก็ได้ ต่อสองทางก็ได้ ถ้ามั่นใจว่าทำได้ไม่ต่อก็ไม่ต้องต่อนะครับ โอเค ต่อไป สี่สิบเอ็ด นี่ สมใน เออ ต่อเราเห็นไหม สี่สิบเอ็ด เหมือนเช่นเคยครับ ข้อนี้ครูแค่ใบ้ นี่คือรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมต่อด้าน จะทำแบบธรรมดาหรือจะทำสามเหลี่ยมต่อด้าน ถ้าจะทำต่อด้าน ก็บอกกับตัวเองว่า ไอ้ x เนี่ยมันคือมุมที่เกิดใหม่ มันก็จะได้ว่า x เท่ากับใครบวกใคร จบเลย สั้นๆ ผ่านนะ เก่งมาก ผ่านครับ อ่า ข้อเก้า ข้อเก้าไม่มีอะไร ก็ต่อเส้นปั๊บ ต่อเส้นปุ๊บ เห็นปั๊บ อ่า เห็นอะไรอ่ะ เห็นว่าตรงนี้เป็นร้อยแปดสิบ เห็นอะไรอีกไหมอ่ะ เห็นว่านี่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก โอ้ พอแล้ว พูดเยอะไปละ อ่า ข้อสิบ คำสั่งเหมือนเดิม จงหาค่าของตัวแปร มาดูข้อสิบกัน น่าสนใจ โอ้ มันขนานกันเต็มไปหมดเลยเนี่ย นักเรียน ชมพูบ้าง อันนี้ร้อยแปดสิบ มองไม่เห็นใช่ไหม ครูถึงบอกว่าให้ต่อเส้นขนาน ต่อเส้นขนานปั๊บ ชมพูที่ครูลากเนี่ยมันคือมุมภายในข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้ร้อยแปดสิบครับ เพราะฉะนั้นเราจึงได้ค่า x เท่ากับเจ็ดสิบ พอด้านล่างมันใช้ไปแล้วร้อยสิบไง ได้ x เท่ากับเจ็ดสิบ x เท่ากับเจ็ดสิบ ดันเจ็ดสิบมาไว้ตรงนี้ได้ไหม ได้ ทำต่อเองอีกแล้ว มันต้องมันเป็นเรื่องที่สนุกที่เราทำเองได้ก็อยากให้ทำเองนะครับ นี่ จะหามุม y รูปสามเหลี่ยมถ้ารู้สองมุม บางคนเถียงรู้สองมุมตรงไหนรู้แค่เจ็ดสิบ สัญลักษณ์นี้เราต้องรู้นะ มุมฉากว่าเป็นกี่องศา ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถือว่ารู้แล้วสองมุม เราก็ต้องหา y ได้ อ่า โจทย์พิเศษยังไม่ต้อง อ่า ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ใช้หลักการเดิมต่อเส้นขนาน มุมภายใน มุมตรงข้าม มุมแย้ง มุมคู่ที่สมใน มุมประชิดบนเส้นตรง มุมภายในรูปสามเหลี่ยม เป็นเรื่องที่ถ้าเราศึกษาทำความเข้าใจมาตั้งแต่แรกเนาะ เราก็จะได้ แต่ถ้าเราไม่ยอมเปิดใจทำความเข้าใจจำมาตั้งแต่แรก มันก็สะสมกลายเป็นเรื่องยากเฉยเลยนะครับ ต้องกล้าทำกล้าคิด โอเค วิดีโอนี้ขอจบเลยแล้วกัน อ่ะ เฉลยก่อนดีกว่า อ่ะ เฉลยสั้นๆนะครับ ข้อ สิบเอ็ด x คือ หกสิบ นะ y คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถ้าใครไปลองทำดู ข้อ สิบสอง x คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ y คือ หกสิบ โอเค สลับกัน บังเอิญนะครับ โอเคครับ วิดีโอนี้ก็น่าจะได้เวลาแล้ว